ดีคน เอาแล้วผมสวัสดีคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะผมมาหมด ไอ้นี้แล้วหมดงานของเจ้าลิเพคันนี้แล้วนะผมหมดงานแล้ว ทีนี้ก็ไปจัดการกับเจ้าแคทสโดดีนะผม เราซื้อเจ้าแคทได้แล้วครับจังหวะนี้ครับผมเดี๋ยวเราพาไปซื้อแล้วกันเนาะ เดี๋ยวซื้อหางด้วยครับผม เดี๋ยวเอาเจ้าแคทไปส่งที่บ้านเอาเจ้าลิเพไปส่งที่บ้านก่อนนะครับ ก็คือวันนี้เราจะทำงานเปิดเมืองนะครับผมงานเปิดเมืองนะครับ โอเคเดี๋ยวจะย้ายรถเข้าไปงานเปิดเมืองด้วยอะไรด้วยนะครับผม เดี๋ยวย้ายลิฟแฮร์กลับบ้านดีกว่าป่ะ เนาะโอเคย้ายลิฟแฮร์กลับบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวจะได้ออกเจ้าแคทแล้วผมจะได้ออกเจ้าแคทแล้วเพราะว่าเงินเราก็มีเยอะแล้วนะครับ โอเค มันจะขึ้นยากทำไมเนี่ยฮะขึ้นมาดิเอ้ยเจ้าบ้าดิ ขึ้นมา โอเค มา <coughs> โอเคหลังจากที่เรามาทำงานนี้เราก็เลเวล10เรียบร้อยครับผมเราก็จะซื้อแคทนะผม แคท 349F นะครับผมนี่ไง ก็ดีครับผม อ๋อล็อกก่อนลืมโอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปซื้อ เจ้าแคทกันเลยดีกว่าครับผมไปครับผม ไปที่บ้านกันนะครับไปครับผม วุนวุนวุน อ๋อทำไมมึงวิ่งช้าจังวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมมันวิ่งช้าจังเนี่ยฮะ รถพังเหรอเรื่องไง น่าจะใช่รถพังนะเนี่ย เอาชิบหายแล้ว <laughs> วิ่งโคตรช้าเอา เป็นไรผมไม่เคยเห็นนะเนี่ยเดี๋ยวเอาลงตรงนี้แหละ เพราะว่าผมจะเอาหางออกด้วยไงทุกคนนะครับ <coughs> โอเคผมเดี๋ยวเอาลงกันเลยเนาะลงแม่งด้านข้างนี่แหละ ผมจะเอาหางออกเลยผมจะเอาหางออกด้วยนะครับ คือลงไปเลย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 โอเคเอานี่ช่างมัน หล่นตึ้มลงไป <laughs> โอเคเรียบร้อยผมไปเดี๋ยวเราไปเอา เจ้าแคทไปออกเจ้าแคทกันดีกว่าครับผม เอ๊ะรู้สึกว่ารถคันนี้มันจะพังหรือเปล่าเนี่ย เอาหางออกก่อนนะผม เอ๊ะพังหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะน่าจะพังนะครับแม่เดี๋ยวเอาเข้าบ้านซ่อมก่อนนะครับ น่าจะพังนะเนี่ย โอเคโอ้โห แต่ว่ามันก็พังจริงๆนะแต่ว่าทำไมมันอาการมันหัวเสียขนาดนี้วะ <laughs> การมันแบบว่า ล่อแร่ล่อแร่วิ่งไม่ไปแบบนี้ ครับผมโอ้โหคลิปนี้เรามาทำงานเปิดเมืองนะเนี่ยทุกคนทำมันเสียเวลาอย่างไหนไป เดี๋ยวเราไปออกเจ้า แคทกันดีกว่านะครับไปครับผม ไปที่งานโชว์รูมเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นที่ร้านขายรถนะครับผม ไปที่ร้านขายรถกันเลยนะครับ ร้านขายรถก็อยู่ฝั่งนู้นแหละไกลๆนู่นแหละสุดซอยเลยเอ้ย พังอีกแล้ว โอ้โหขอโทษนะพี่ใส่กลางสี่แยกเลย <laughs> แหมมาออกเจ้าแคทครับผมมาออกเจ้าแคทนะครับ มาออกเจ้าแคทนะผมสวัสดีครับ นี่ไงร้านขายรถอยู่ตรงนี้ไงเอ้าแล้วเราวิ่งเลยทำไมเนี่ย โอ้วิ่งเลยทางเข้าอยู่ตรงนี้ เอ้าเราไปชนรถเขาอยู่ในบ้านอีก <laughs> กวนตีนชิบหายเลยวะ ไปครับผม นี่ครับนี่ร้านขายรถอยู่ตรงนี้โอเคเราจะมาออกเจ้าแคทแล้วก็หางด้วยนะครับหางน่าจะซื้อได้มั้งถ้าซื้อหางไม่ได้ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงวะ หางน่าจะซื้อได้นะมั้ง หรือเปล่าวะหางเขียวน่าจะซื้อได้มั้ง อ๋อก่อนอื่นก็เฮ้ยอย่าบอกนะว่าซื้อหางไม่ได้มันไปไม่ได้เนี่ยเอาจริงด้วยว่ะ เฮ้ยมันซื้อหางไม่ได้นะมันต้องเปิดเมืองก่อนเหรอ โอ้โหเสียใจว่ะ โอ้โหมันต้องเปิดเมืองก่อนบอกแล้ว เนี่ยมันต้องเปิดเมืองก่อนนะครับซื้อยังไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราเปิดเมืองก่อนเลยครับผม เอามารับงานนี้แหละมา มาออกมา แต่ว่ามันเช่าได้หรือเปล่าวะอยากเช่าอ่ะอยากเช่ามาขับว่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดงานเปิดเมืองกันเลยครับผม อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้โอเคนะ เดี๋ยวเราจะ อันแรกมันให้เอารถเคนไปนะผมรถเคนไป ซึ่งเราต้องใช้แมคโครไปหรือเปล่า เอาแมคโครไปก็ได้มั้ง เอาแมคโครไปก็ได้มั้งผมว่านี่เนาะ หรือเปล่าวะ แมคโครไปก็ได้มั้งผมว่านี่ นะครับผมเดี๋ยวเอาแมคโครไปลองดูครับผมเดี๋ยวเอาแมคโครไปยกลองดูนะครับ เพราะว่า เราต้องใช้แมคโครครับผมเราต้องใช้แมคโครนะครับ จะปึ๋งนี่เราต้องใช้แมคโครนะผม งานเราต้องใช้แมคโครครับผมงานเราต้องใช้แมคโคร ไม่ใช่ดิช่องเราต้องใช้แมคโครนะครับผม มันต้องเปิดเมืองก่อนมันถึงจะซื้อรถได้นะครับทุกคนนะครับเกมไอ้ภาคนี้นะ ไม่ใช่ภาคภาค2ไอ้ภาค3มันไม่เปิดมันก็ซื้อได้นะครับ หรือเปล่าวะ โอเค ฟ้าบสวิงเลย ไปครับผมเดี๋ยวเราไปหน้างานเลยดีกว่านะครับ ไปหน้างานกันเลยครับผมโอ้ยมันหายากไป หน้างาน วืบ ไปหน้างานดีกว่าครับ แมนวิ่งช้าอย่างวะ วิ่งเร็วๆหน่อยดิพี่ อ๋อเดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะวับไปตรงไหนได้ครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูหน้างานนะครับผม พาขี่รถไปดูหน้างานนะครับ ไปครับผมนี่ครับ ตรงนี้แหละ เริ่มจากบริเวณนี้แหละ น่าจะออกซ้ายหรือเปล่า ออกซ้ายหรือออกขวา เอาแล้วมันชนอะไรอีก โอ้โห ออกขวา ผมออกขวานะครับ โอ้โห นี่ปาไปกี่นาทีแล้ว <laughs> โอ้ งานเปิดเมืองแม่ มันเรามาล่อแรกกับไอ้เจ้าแคทนะครับ ไปครับผมจวดเลยครับ ไปเลยตรงจวดไปเลยนะครับผม งานเปิดเมืองครับผม งานเปิดเมืองสวัสดีครับ อันนี้คืออะไรครับผม ไม่รู้นะ วิ่งอย่างเดียว สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ทำไมต้องทำเสียงหล่อ โอ้โห มีลานสเก็ตอย่างดีว่ะ เฮ้ย พี่แกตรงไปทำไมน่ะ มันยังงานยังเมืองยังไม่เปิดนะน่ะ ตรงไปทำไม ฮะ อ๋อ ตรงไปแล้วก็ย้อนกลับ บ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ ไอ้คันแดงเนี่ยบ้าจริงๆ <laughs> ตรงไปก็ย้อนกลับ โอ้โห เอานี่วงงานเปิดเมืองครับผมเบอีก นี่ครับหิน เฮ้ยเหมือนกันเลยว่ะ เหมือนภาค3เลยอะ ที่หินมันถล่มภูเขาอะ ไปเดี๋ยวเราเอาคันนี้แหละ เพราะว่าเจ้าแคทยังซื้อไม่ได้เนาะ เอาคันนี้ลุยไปก่อนนะครับ คันนี้ก็ได้ครับผม คันนี้ผมก็ขับได้นะ แรงเหมือนกันนะครับ แรงเหมือนกัน เฮ้ย โอเค หมดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย ขออภัยสำหรับคนที่แบบว่า ทำตามด้วยนะครับ <laughs> ก็สามารถมาทำตามในนาทีนี้ได้เลยนะครับผม ไปครับผม ไหนมันรับงานให้ยัง รับงานให้ยัง อ๋อ รับแล้วเหรอ เอ้ย ยังนี่หว่า อ๋อ โอเค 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 เดิน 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 เดินไปครับผม ไปรับงานเลยครับ ต้องเอารถเครนมานะ ไม่ต้องเอาแมคโครมาเหมือนผมนะครับ ต้องเอารถเครนมานะครับผม เพราะว่าที่ผมเอาแมคโครมานี่ก็คือผมเซียนแล้วผมเซียนแล้ว <laughs> ผมเซียนแล้วนะผม แหม โอเคนะ ป๊าบ มันต้องเอาเครนมารับงานก่อนว่ะ อ๋อ ซึ่งเครน อ๋อ มันบอกให้เอาเครนคันนี้เลยนี่หว่า นี่มันบอกชื่อรถเลยนะครับ LTM 11060 เนี่ย โอ้โห มันบอกให้เอาคันนี้เลยนะครับ ไหนดูดิ LTN 1060 LTM นะ อ๋อ คันนี้ใช่หรือเปล่า ใช่คันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่คันนี้นะ อ๋อ น่าจะเป็นเครนใหญ่เลยนะครับ น่าจะเป็นเครนใหญ่เลยนะ น่าจะเป็นคันนี้นี่ นี่ไงมันบอกให้เอาคันนี้เนี่ย โอ้โห มึงบ้าหรือเปล่า เช่ามาแล้วมัน เอาเช่าก็ไม่ได้ มันจะเอามาได้ไงเนี่ย โอ้โห อะไรวะ ต้องกดข้ามนะผมมันเช่าไม่ได้นะเนี่ย โอเคเราทำงานแบบไม่มีรถแล้วกันเนาะ โอ้โห ทำงานแบบ รถเท่าที่มีนะผมมันบอกให้เอารถเครนคันใหญ่แต่คันนั้นมาซึ่งมันเช่าไม่ได้นะครับ มันต้องทำงานเปิดเมือง ตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ เอาแล้วมันทำตรงนี้เสร็จแล้วใช้คันนั้นไม่ได้มันจะทำได้เหรอวะ จะบ้าหรือเปล่าโอ้โหมั่วแล้วไอ้เกมบ้าบออะไร <laughs> โอเคเราใช้คันนี้ก็ได้ครับผมไม่ โอเคแมคโครก็ทำได้ครับผมแมคโครก็ทำได้นะ ซื้อไปเดี๋ยวผมแมคโครก็ทำได้แล้วเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย กินเวลาทุกท่านผู้ชมมานานแล้วเนี่ย10 นาทีแล้วผม <laughs> แหมโอ้โห โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวจะค่อยมาเปิดกันต่อในคลิปหน้านะ part แรกก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกนะครับ เดี๋ยว part ต่อไปค่อยมาเอาหินลงให้หมดนะครับผมโอเค เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายผมสวัสดีครับสวัสดีครับ